สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้ มาชวนทุกคนกินข้าวอีกแล้ว เมนู อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียว กับผักลวกนะคะ ผักตามมีตามเกิด แล้วก็ส้มไก่ แล้วก็หมูหวานนะคะ แล้วเนี่ย ที่ทุกที่หนูเฮ็ดคลิปลงไปน่ะ ที่หนูเฮ็ดคลิปลงไปว่า อกไก่ อกไก่จะทำอย่างไรดี หนูก็ได้ไก่ฝอยค่ะ ได้ไก่ฝอย สิลองกินกับข้าวเหนียวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเอาออกมาก่อน แบ่งออกก่อน เนาะ มันสิแบบว่าถนอมอาหารเนาะ เดี๋ยวก็แบบว่าใส่ไปมันสิ มันเสียนี่นะ เขาเอิ้นหยังมันสิเสียไว เออ ข้าวเหนียวหนึ่งมุ่น หม้อหนึ่ง <laughs> หม้อหนึ่งข่อย อันนี้เป็นเป็นเป็นป่นปลาทูเด้อจ้ะ ป่นปลาทู ขาดปลาแดกนัว มันจะต้องเป็นปลาแดกบ้านเฮามันจั่งสิหอม แต่ว่ากินได้ กินได้อยู่ อันนี้เป็นบักบวบ บักบวบอยู่นี่เด้อหืมแซ่บในสไตล์ข่อยแหละ แซ่บส้มไก่นี่แซ่บแซ่บอันเฮ็ดไว้เฮ็ดไว้ก่อนสิกลับเมืองไทยน่ะค่ะ มื้อหนึ่งมั้ง แต่ว่าแช่ตู้เย็นไว้ รสชาติเขาแบบว่าส้มส้มแซ่บๆแหมเธอ แต่ว่าข้อยบ่กินดิบนะ หมายถึงว่าส้มส้มไก่เนี่ย ก็เลยเอามา เอามา อั่น เวฟ เวฟให้เขาสุกจักหน่อย อืมแซ่บเวอร์ ออกส้มถ้าคนมักเปรี้ยวเด้อ อันนี้ขนาดใส่กระเทียม ใส่กระเทียมพริกไทยแล้วก็พริกไทย บางคนก็ไม่ใส่หรอกเนาะ แต่ว่าหนูอะใส่ใส่เพราะหยัง หนูว่ามันหอม หอมแซ่บถ้าคนมักดิบเนี่ยแซ่บเลย ถามว่าหนูเป็นคนกินดิบบ่ กิน มัก มักก้อยดิบ มักอิหยังที่มันแบบ ตับดิบ เนื้อดิบ หมูดิบอิหยังจั่งซี้ กินอยู่ก้อยดิบอะกินกินกินหากแต่ว่าของส้มน่ะ มันก็แล้วแต่ไผมักเนาะ ดอกกะหล่ำ ลูกดอกกะหล่ำ มาเด้อกินข้าวพี่น้อง ป่นนี่ก็เฮ็ดไป นี่ ป่นปลาทู อันนี้ผัดผัดจนเขาแบบแห้งเนาะค่ะ แล้วก็มีหมูหวาน สามชั้น ส่วนนี้ <laughs> texture ของเรา ไก่ บ่ต้องตกใจเลยค่ะเพราะหนูเอาไปเวฟ <coughs> หนังเขาก็เลยออก ขอโทษค่ะ มาเด้อ กินหมดบ่ กินเรื่อยๆนะคะ กินเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ แซ่บข่อยละ ตามมาอากาศตอนนี้ ฝนเพิ่งหยุดตก ฝนเพิ่งหยุดตกแต่ว่าก็คือ <coughs> ขอโทษค่ะ <coughs> ก็คือแบบว่า แดดออกแต่อากาศเย็นนะ อากาศเย็นมากข้างนอกมีลม ไปละ